Asian Table Tennis Championship ที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีนะคะ ซึ่งทีมหญิงไทยถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ เข้าชิงอันดับที่ 5 ทีมหญิงไทยได้รองแชมป์ดิวิชั่น 1 ไปแล้วนะคะ ลงแข่งขันในรอบจัดอันดับ 5-8 ในระดับแชมเปี้ยนชิพดิวิชั่นเจอกับไต้หวัน ซึ่งทีมไทยเอาชนะไป 3-1 คู่ทำให้การแข่งขันชิงแชมป์เอเชียอีก 2 ปีข้างหน้า ทีมเทเบิลเทนนิสหญิงของไทยจะขึ้นไปเล่นในระดับแชมเปี้ยนชิพดิวิชั่นโดยไม่ต้องเล่นในรอบคัดเลือกด้วยนะคะ ส่วนทีมชายค่ะ ไทยลงเล่นในนัดชิงอันดับ 3 ในระดับดิวิชั่น 1 เจอกับเกาหลีเหนือ ซึ่งนักกีฬาไทยต้านความแข็งแกร่งไม่ไหวค่ะเมื่อวานนี้พ่ายไป 0-3 คู่ทำให้เราคว้าได้เพียงอันดับ 4 ไปครองนะคะ ส่วนแชมป์ในประเภททีมหญิงแน่นอนค่ะ มือหนึ่งของโลก อยู่ในทีมนี้ด้วยนั่นก็คือจีนค่ะ เป็นไปตามความคาดหมายนะคะ หลังจากเอาชนะญี่ปุ่นไปอย่างสมศักดิ์ศรี 3-0 คู่ค่ะ ก็คว้าแชมป์เทเบิลเทนนิสรายการนี้เป็นสมัยที่ 5 ติดต่อกันแล้วนะคะ คนจีนนี่เล่นเทนนิสเก่งจริงๆ ต้องยอมรับอย่างที่บอกรายการนี้เขาบอกเหมือนชิงแชมป์โลก เพราะว่ามือหนึ่งของโลกและมือดังๆ เป็นชาวเอเชียทั้งสิ้นเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวติดตามชมการถ่ายทอดสดกันได้นะคะ ช่อง 3 Family ค่ะ เริ่มถ่ายทอดชายคู่รอบแรกนะคะ 11:10 น.ไทยเจอกับอัฟกานิสถาน แล้วก็ไทยเจอกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ด้วยค่ะ ในช่วงแรกช่วงเช้าติดตามได้ทางช่อง 13 Family ส่วนต่อเนื่องกันไปในช่วงค่ำค่ะ 19 นาฬิกาการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนชิพดิวิชั่นช่อง 3 SD ค่ะ ช่อง 28 ก็จะถ่ายทอดสดการแข่งขันให้กับแฟนเทเบิลเทนนิสไทย ได้ติดตามลุ้นแล้วก็เชียร์กันด้วยจากพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ
โอ้นี่จัดการแข่งขันยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ ใครที่ไม่เคยดูแล้วมีโอกาสดูบางคนก็บอกว่าชอบ
ใช่ สุดยอดเลยค่ะเป็น
ตื่นเต้นเร้าใจ
ระดับเอเชีย แต่อย่างที่บอกว่าเหมือนกับเป็นระดับโลก
ฮะ
ก็ติดตามการถ่ายทอดสดกันได้วันนี้ แต่ตอนนี้เหมือนมีคนอยากเคลียร์ <laughs> อะไรกับป๋าหรือไม่อย่างไร
ข่าวสุดท้ายขออนุญาต พี่ขออนุญาตย้อนกลับไปข่าวก่อนสุดท้าย
ทราบว่ามีไลน์ส่งจากทางบ้าน
มีพี่คุยเฟซนี่ออนไลน์กันตลอดเพิ่งเข้ามาเลยป่าถามมาเมื่อสักครู่ตกลงอยากตอบไหม
เอาไงดีคะป๋า
ฮะ มันอะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเถอะ
แล้วใครนะเอาภาพนี้มาเดี๋ยวเคลียร์กับป๋า
นั่นน่ะสิแต่พี่แมนเป็นผู้จัดการที่น่ารักสุดๆถึงไหนถึงกัน
แฟนบอลก็ชอบแฟนบอลก็อยากจะถ่ายรูปด้วยอะไร
ใช่ธรรมชาตินะหมาเนาะคนเป็นหล่อขอบคุณมากข่าวกีฬา
ใครก็อยากเข้าใกล้อย่างนี้ใช่ไหมมากันช่วยคิดจะทำวันนี้คุยกันเรื่องของหญิงไทยในกระบวนการค้ายาเสพติดครับ
ค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำค่ะ รายการช่วยคิดช่วยทำได้เคยพยายามพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดกันไปหลายครั้ง เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในด้านการปราบปรามมาคุยกันเพราะเห็นว่าตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่ลุกลาม แล้วก็กำลังมีภัยจากภายนอกเข้ามาคุกคามคนไทยในประเทศอย่างมากทีเดียวนะคะ ที่การจะป้องกันการจะปราบปรามอย่างเดียวทำไม่ไหวค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีอยู่ส่วนหนึ่งแถมยังมีคนไทยในประเทศเองก็ให้ความร่วมมือด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันกันดีกว่า เราจะป้องกันกันได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เป็นเหยื่อของกลุ่มค้ายาเสพติดก็คือกลุ่มของผู้หญิงนั่นเอง วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองเลขาธิการนะคะ จากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม ยาเสพติดนะคะ ท่านเป็นโฆษกของสำนักงานด้วยนะคะ คุณวิทยวัฒน์สุนทรขจิตค่ะ สวัสดีค่ะท่านรองค่ะเคยมีโอกาสร่วมงานบนเวทีที่ท่านรองจัดงานสัมมนา
สวัสดีครับคุณสมบูรณ์ครับ ครับผม
ซึ่ง
ครับ
วันนั้นก็มีทั้งหน่วยงานที่ดูแลผู้หญิงเป็นตัวแทนภาคองค์กรเอกชน
ครับ
มีทั้ง ฝ่ายที่ดูแลทั้งเชิงนโยบายการปฏิบัติเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรต่างๆ
ครับ
เข้ามาคุยกันซึ่งทำให้หญิงตระหนักเลยนะว่านี่เรื่องใหญ่
อ่า เรื่องใหญ่ครับ
ไม่ใช่เรื่องเล็ก
ครับ
กระทรวงการต่างประเทศก็บอกตัวเลขผู้หญิงไทยไปติดคุก
ในต่างประเทศเยอะ
เยอะมาก
ครับ
แถมโดนโทษประหารชีวิตอีก
ประหารด้วยฮะ
ถามไปถามมาทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ได้
โทษหนัก
แต่ปปส.เนี่ยมีข้อมูลรายละเอียดค่อนข้างมาก อยากให้ท่านรองเลขาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ยาเสพติดมาเกี่ยวข้องกับผู้หญิงไทยมากมายขนาดนี้ได้ยังไงคะ
ก็คงต้องพูดก่อนว่าในประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเหมือนทางผ่านยาเสพติด
ค่ะ
นะครับยาเสพติดในทะลักมาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
ในกลุ่มคนที่ผลิตไม่ดีเขาก็พยายามจะส่วนหนึ่งเนี่ยมาที่ประเทศไทยอีกส่วนหนึ่งเขาพยายามจะส่งออก
ค่ะ แปลว่าทั้งรับทั้งส่งออก
หรือบางทีเขาจะใช้ประเทศไทย เป็นจุดแพร่ระบาดด้วยก็มีนะทั้งสองแกนอย่างที่คุณสิริบูลว่านะครับก็มันก็เลยเป็นสาเหตุว่าเขาต้องหาคนที่ช่วยทำงาน
จุดผ่าน ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
ในการขน
ค่ะ
ในการเคลื่อนย้ายยา
ค่ะ
ซึ่งถ้ามองไปแล้วก็มีอยู่สองกลุ่มที่น่าจะหลีกเลี่ยงฝ่ายเจ้าหน้าที่ได้ก็คือกลุ่มที่เป็นเยาวชนกับกลุ่มที่เป็นผู้หญิง นะเพราะว่าจะเจ้าหน้าที่ก็จะแบบคลายกังวลหน่อยไม่ไปตรวจละเอียดด้วยเป็นเด็กบ้างด้วยเป็นเพศหญิงบ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
การตรวจค้นอะไรก็มีข้อจำกัด
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเขาก็พยายามที่จะหาคนที่มาทำเรื่องนี้ให้เขานะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะพบกระบวนการพวกนี้จะเป็น กระบวนการของเครือข่ายต่างประเทศ
อืมค่ะ
นะ อย่างเช่นกรณีของเครือข่ายที่ตอนนี้ที่กำลังมีปัญหามากๆก็เป็นกลุ่มแอฟริกัน
แอฟริกันคนผิวดำ
คนผิวดำแต่ที่เขาเข้ามาแล้วก็เขาก็จะมาหา
ค่ะ
ผู้หญิงนะมาหาเหยื่อ recruit เหยื่อนะดูว่าคนไหนที่เขาจะหลอกได้
ค่ะ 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 กลุ่มเป้าหมายอยู่ที่ตรงไหนคะผู้หญิงกลุ่มไหนที่จะโดนหลอกมากที่สุด
ถ้ามากที่สุดก็จะเป็นกลุ่มคนที่ทำอาชีพพิเศษ ผมต้องขออนุญาตใช้คำนี้
อ๋อ ขายบริการขายบริการ
ขายบริการหรือว่าทำงานใน part กลางคืนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
อ่า
ในสถานบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าทุกคนปลอดภัยนะ
อ่าค่ะ
กลุ่มที่เป็นคนทั่วๆไปหรือแม้แต่คนที่มีความรู้ก็ถูกหลอกได้
หญิงเห็นมีหลอกทางด้วยกันเป็นเพื่อนทาง Facebook ทางอะไรแล้วก็เชิญชวนไป
ครับ ฮะ
เจอกันแต่งงานกัน
ครับอันนั้นคือไปหลอกให้เกิดความรักขึ้นมา
นั่นก็มี เกิดความรักค่ะ
ครับบางครั้งก็เป็นค่านิยม
อ่า
ของเรานี่มีค่านิยมที่ บางกลุ่มบางภูมิภาคอยากมีแฟนเป็นฝรั่ง
อืมเพราะเข้าใจว่าจะสุขสบาย
นะครับ ก็ จะดีขึ้นฐานะความเป็นอยู่จะดีขึ้นเพราะค่าเงินของฝรั่งดีกว่าเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีหลายสาเหตุแต่ถ้าสรุป ง่ายๆก็จะประมาณ3เรื่องที่เรากลุ่มได้ครับ
เดี๋ยวพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาสรุปว่าผู้หญิงกลุ่มไหนบ้าง
นะ
ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงแล้วอันตรายแล้วทำไมถึงเข้าไปเกี่ยวข้องตรงนั้นได้อย่างไรแล้วเราจะทำอย่างไรพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
ครับ
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนโต้ New Sprinter คันใหญ่แต่ราคาเล็ก นั่งได้ 10 กว่าคนราคาแค่ 3 ล้านกว่าบาท ที่รามอินทรา 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
ผลิตภัณฑ์เวชพงศ์โอสถ เริ่มต้นจากธรรมชาติ คัดสรรสมุนไพรคุณภาพนานาชนิด สู่กระบวนการผลิตที่สะอาดและทันสมัย ให้คุณมั่นใจในคุณภาพจากผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพร ผลิตภัณฑ์ยาแผนโบราณและสมุนไพรจากเวชพงศ์โอสถ
ทุกคนมีจุดหมาย และนี่คือจุดหมายของผม ต้องฮึดตื่นแต่เช้า ซ้อมทุกวัน ยิ่งตอนนี้ต้องทุ่มเทมากขึ้น ต้องศึกษาพัฒนาและวางแผน เพราะต้องพาทีมไปให้ถึงจุดหมาย ผมดื่มแบรนด์มาตลอด เพราะแบรนด์มุ่งพัฒนามากว่า 180 ปี จากอังกฤษจนถึงวันนี้ ทุ่มเทไม่หยุดสู่ทุกจุดหมาย ดื่มแบรนด์ทุกวัน
เรามีบริการที่ทำให้คุณประทับใจ จะนานสักแค่ไหน จะเดินไปด้วยกัน กับวันเวลาดีๆในวันนี้ ได้รู้ว่าเราใส่ใจ เพื่ออยู่คู่กับคนไทย
เราคงจะต้องมุ่งมั่นแล้วก็พัฒนา
เพราะทุกอย่า
สินค้าของเราให้มากขึ้น
ง ในบ้านคุณ
แล้วก็มีคุณภาพที่ดียิ่งขึ้นกว่านี้อีก
เราห่วงใย
ที่เบนซ์ทองหล่อเรามีรถเบนซ์รุ่นใหม่ๆ ให้ท่านทดลองขับก่อนตัดสินใจซื้อ CLA E Coupe SLK E-Class Hybrid และรุ่นอื่นๆ เกือบทุกรุ่นค่ะ
เบนตู้ New Sprinter คันใหญ่แต่ราคาเล็ก นั่งได้ 10 กว่าคนราคาแค่ 3 ล้านกว่าบาท ที่รามอินทรา 02 945 4555 และที่ซอยทองหล่อ 02 714 8888 เราอยู่ทุกวันแล้วครับ
พี่แม่ค่ะน้องมีคำถามค่ะงูสวัสด์นี่มันขึ้นบนใบหน้าได้ด้วยเหรอคะ
ค่ะ เออ
แล้วมันอันตรายไหมอะเราป้องกันยังไงคะหรือต้องรักษายังไงคะเนี่ย
เออ ถามรัวมาขนาดนี้10วิจะตอบทันไหมติดตามในรายการ Health Me Please ตี 5:55 สิคะจะมีคำตอบค่ะ
สำรวจความคิดเจาะลึกในความต่าง เพื่อสร้างปรากฏการณ์แห่งความเข้าใจกับ The Pole เข้าใจความต่างอย่างมีสไตล์ The List รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวและสาระอันน่าอัศจรรย์ที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เคยทราบมาก่อน ทุกวันจันทร์ อังคาร พุธทางช่อง 3 ครับ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาฟ้าทลายโจรชนิดแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ
กลับมาอีกครั้งตามคำเรียกร้องสำหรับค่ายเด็กคิดเด็กทำค่ะ ซึ่งเราจะร่วมกันในการพัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อนำไปสู่การเป็นผู้ประกาศข่าวและผู้สื่อข่าวของเด็กคิดเด็กทำกันนะคะ ใครสนใจนะคะ ถ่ายคลิปส่งมาแนะนำตัวเองสั้นๆ ไม่เกิน 1 นาทีนะคะ มาที่แฟนเพจช่วยคิดช่วยทำค่ะ เราจะคัดเลือก 100 คนเท่านั้นที่จะมาร่วมอบรมกับเราในวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ สนใจอย่าลืมส่งคลิปกันเข้ามานะคะ กลับมาติดตามช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ ยังอยู่กับท่านรองเลขาธิการปปสนะคะ คุณวิทวันยังอยู่กับเรา ซึ่งท่านก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้กลุ่มเป้าหมายคือผู้หญิงเด็ก
ครับ
ผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่ทำงานบริการช่วงเวลากลางคืนเขาจะเข้ามาท่านบอกว่ามี3กลุ่มใช่ไหมคะ3
ครับ ถ้าสมมติง่ายๆมี3 กลุ่ม
กลุ่ม 3 กลุ่ม
ลักษณะของการหลอกนะ
ออกการหลอก3 แบบนะคะค่ะ
ครับ ก็อันแรกก็ด้วยที่เป็นปัจจัยของเศรษฐกิจคือเงิน
ค่ะ
นะเขาก็อยากจะ หารายได้
อืม
อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นเหตุผลในเรื่องของความรัก
อ๋อโถ
นะมาสร้างความสร้างโอกาสสร้างอะไรให้
สร้างความผูกพันให้
ครับ
สัญญาว่าจะให้นู้นนี้นั้นดูแล
ครับ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือถูกหลอกตรงๆเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ฮะก็จะมี 3สาเหตุที่เราประมวลมาจากผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อ
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะค่ะ
อย่างสาเหตุแรกเนี่ยเขาอยากจะทำผิดเพราะเขารู้ได้ผลตอบแทนดี
อืม
กลุ่มนี้นี่ก็เป็นกลุ่มที่ รู้อยู่แล้วว่าเขาตั้งใจจะจ้างให้ไปขนยา
ค่ะ
นะครับ
วิธีการขนยาที่เขาจ้างให้ไปทำยังไงบ้างคะอย่างที่จ้างไปเนี่ย
มีตั้งแต่ ให้ถือของนะถือของก็อาจจะมีของซ่อนไว้ใน
ค่ะ
พวกกระเป๋าพวก
มีช่องพิเศษ
อุปกรณ์มีช่องพิเศษเขาจะทำพิเศษขึ้นมาเลย
ซ่อนยาไว้ค่ะ
หรือแม้แต่ใส่เข้าไปในพวกวัสดุพวกเครื่องใช้
ค่ะ
อุปกรณ์ยาสีฟันมั่ง นะครับแป้งครีมทาหน้าหรือแม้แต่เครื่องอุปโภคบริโภคอย่างเช่นกาแฟ
ครีมทาหน้าแป้ง ค่ะ
หรืออะไรนะเขาก็ผสมเข้าไป
โอ้โหพยายามทุกอย่างเนาะ
พยายามทุกอย่างที่จะใส่เพราะมูลค่าของยาเนี่ยมันสูง
ค่ะ มหาศาลค่ะค่ะ
นะครับเวลาออกไปต่างประเทศ
ค่ะตามตัวอวัยวะมีไหม็คะ
นะครับ ก มีทั้งซ่อนซุกซ่อนไปในตามตัวภายนอกแล้วก็รวมทั้งใส่ไปข้างใน
ค่ะ ใส่เข้าไปข้างในเข้าไปทางไหนบ้างคะ
ครับ ก็มีสองที่ผมพบบ่อยๆที่ทางการพบบ่อยๆก็จะเป็นทางกลืนทางปากเข้าไปกับ
กลืนเข้าไปอยู่ในกระเพาะเนี่ยเหรอคะ
เข้าไปในกระเพาะกับยัดเข้าไปในช่องคลอดหรือว่าทางทวารหนัก
แล้วก็จะ โอ้เขาเข้าสามทางเลยเนาะ
ครับ ได้สามทางแต่ก็คือทางข้างบนกับข้างล่าง <laughs> สองช่องตอนนี้
อ๋อ
เวลาเขาทำเนี่ยที่ผมเคยได้ข้อมูลจากการสัมภาษณ์หรือการสอบถาม กับกลุ่มผู้หญิงที่เป็นเหยื่อเนี่ยถ้าคือไม่ว่าจะถูกหลอกหรือว่าสมัครใจเนี่ยเขาก็จะไป ให้ฝึกนะฮะ
ต้องฝึกกลืนอย่างเงี้ยเหรอคะ
ต้องดูแล้วก็ฝึกกลืนเพราะว่ามันเป็น ของที่มันแปลกปลอมแล้วกลืนเข้าไป
ค่อยๆกลืนไปทีละห่อทีละห่ออย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาก็ต้องใส่อย่างอื่นคลุมอย่างเช่นใส่ถุงยาง
อ่ะ
นะคือต้องใส่ไอ้อะไรที่เป็นวัสดุที่จะ
ค่ะ
ไม่ให้มันละลายแล้วโดน
อ๋ออ๋อ
น้ำย่อย
ค่ะค่ะอ๋อมันก็เหมือนยางคลุมเอาไว้
ครับเพื่อกลืนเข้าไปแล้วอยู่ในกระเพาะ ฮะหรือไม่ก็ยัดเข้าไป
อ๋อแล้วมีอันตรายไหมคะเนี่ย
มีครับถ้ามันเกิดแตกหรือฉีกขึ้นมาเนี่ยก็ยาพวกนั้นก็จะถูกย่อยสลายแล้วก็
อยู่ในกระแสเลือด
ซึมอยู่ในกระแสเลือดซึ่งถ้าเป็นปริมาณอย่างนี้มันจะเกิดที่เขาเรียกว่าโอโดส
อ่าช็อก
หรือช็อกขึ้นมานะครับก็เสียชีวิตได้
ค่ะ เสียชีวิตได้โอ้นี่เอาชีวิตเสี่ยงเนาะ
ครับ เสี่ยงมากครับเสี่ยงมาก
อ๋อค่ะค่ะ
ถ้าใส่เข้าไปในช่องคลอดหรือทวารหนักเนี่ย ก็จะทรมานทานอะไรไม่ได้ดื่มน้ำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
เวลาเจอผู้หญิงที่โดนจับได้ที่เขาทำแบบนี้โดนจับได้เขามีความเห็นยังไงคะกับสิ่งที่ทำเขาอยากจะย้อนเวลาไปแล้วเขาจะไม่ทำหรือว่าเขายังรู้สึกว่าคุ้มค่ากับความเสี่ยงเขาคิดยังไงถึงทำแบบนั้นนะ
ส่วนใหญ่ที่ไปสัมภาษณ์นะครับเขาก็อยากย้อนเวลาเพราะเขาคิดผิด นะครับที่เขาหลงผิดแล้วก็มาทำตรงนี้ไปคือตั้งแต่กระบวนการที่เขาต้องฝึกหรือ
อืม
เอาของใส่เข้าไปในร่างกายมันก็ทรมาน
ค่ะ
นะแล้วพอเขาติดคุกหรือติด
โดนโทษประหารเนาะ
ตารางโทษแล้วเจอโทษประหารอีกซึ่งทางการไทยเราเนี่ย ไม่สามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลืออะไรเขาได้มากเพราะว่าอยู่ต่างประเทศก็มีกฎหมายของเขานะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ยิ่งทำให้เขารู้สึกหดหู่แล้วก็อยู่ไกลบ้านอีก นะไม่มีใครไปเยี่ยมไม่มีใครให้กำลังใจ
อ๋อ ค่ะ
ครับภาษาก็แตกต่างอีก
เออฟังก็ไม่เข้าใจอยู่ในคุกก็แล้ว
นะครับฟังก็ไม่รู้เรื่องแล้วไปอยู่ในกลุ่มคนที่แบบคนละเรื่องกันเลยกับสังคมไทย นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก
ค่ะค่ะ อาค่ะอันนี้คือกลุ่มของคนที่เต็มใจทำกลุ่มที่ด้วยความรักนี่มันมายังไงนะคะ
ฮะ กลุ่ม
ท่านรอง
ที่ด้วยความรักเนี่ยส่วนใหญ่จะเกิดกับผู้หญิงที่ทำงานพิเศษกลางคืนนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
ซึ่งกลุ่มคนกลุ่มนี้เขาจะ ด้อยโอกาสอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่าค่ะ
ถ้าพูดว่าด้อยโอกาสคือเขาต้องไปทำงานพิเศษต้องไปอยู่กับกลุ่มคนที่ มากหน้าหลายตา
เดี๋ยวให้ท่านรองเล่าให้ฟังพรุ่งนี้ดีกว่า เพราะหญิงเคยได้ยิน คำพูดคำหนึ่งตอนที่ไปคุยกับผู้หญิงที่
ฮะ
โดนติดคุกอยู่ว่า
ครับ
รูปร่างแบบนี้
ใครจะ
หน้าตาแบบนี้ใครจะเอาหนูถ้าไม่ใช่เขา
ฮะ
ประมาณนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ท่านเล่าประสบการณ์ให้ฟังกับ ผู้หญิงไทยที่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ายาเสพติดกันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณวิทยวันสุนทรขจิตค่ะท่านรองเลขาธิการปปส.ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
แล้วกลับไปที่สมาชิกครอบครัวข่าวเช้าเราสองคนและท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ